สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายพามา ชมดอกไม้ที่สวนสิริกิติ์นะคะ ฟังเสียงนกไปด้วยค่ะ ตัวผึ้งค่ะ ตัวผึ้งตอมดอกไม้ ดอกไม้สวยๆค่ะ ชมวันนี้ เดี๋ยวคุณยายจะเก็บภาพ ดอกไม้ไว้ก่อนค่ะ สวยๆค่ะ แล้วก็ฟังเสียงนกไปด้วยค่ะ ปกปกเลย ปกปกอยู่นั่น แต่ละสวนก็จะมีจุดเด่นของสวนนะคะ สวนนั้นก็จะมีดอกไม้แบบนี้สวย อีกสวนก็จะมีตรงนี้เด่น ของสวนเลยค่ะ แต่ละสวน ที่คุณยายไปมานะคะ ไปเดินออกกำลังกายค่ะ แล้วก็เห็นภาพ สวยๆก็จะเก็บภาพเอาไว้ค่ะ ที่คุณยาย ทำคลิปก็คลิปธรรมดาค่ะ ไปเดินออกกำลังกายเห็นภาพก็เก็บภาพไว้ เห็นสนามสวยก็เก็บภาพไว้ เห็นดอกไม้สวย ก็เก็บภาพเอาไว้แบบนี้ค่ะ คุณยายก็จะเน้นเก็บภาพ ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่มีอะไรแบบว่า จะโดดเด่น เกือบ <laughs> โอ้โห ตัวผึ้ง เกือบ เกือบแล้ว ลงมาหาคุณยาย โอ้หลบทันค่ะ หลบทัน วิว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 มาเลย โอ้โห หลบทันค่ะ เมื่อกี้ เกือบไปแล้ว โอ้สวนนี้ไม่ได้นี่ แต่สวนเมื่อวานเนี่ย เขาจะอยู่นิ่ง เขาจะไม่ดื้อ เสียงนกก็เพราะมากค่ะ เสียงนก ปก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  จะไม่ค่อยได้ยินนะคะ เสียงนกอ่ะ ถ้าไม่ใช่ธรรมชาติจริงๆอ่ะ ที่คุณยายไปตามสวนสาธารณะต่างๆ ก็เพราะคุณยายหลงไหลเสียงนกเสียงกา ดอกไม้ สนามสวยๆ ค่ะ คุณยายจะหลงไหลแล้ว ไปตามสวน สวนไหนสวยก็จะไปบ่อยๆค่ะ เสียงนกนี่แหละ ที่คุณยายชอบ ชอบมากเลยคือเสียงนก เป็นเสียงดนตรี เนี่ย นกที่ปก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 อยู่เนี่ย ไม่ค่อยได้ยินนะคะ ไปกันค่ะ ไปชมอีกสวนหนึ่งนะคะ อีกสวนหย่อมอีกตรงทางออกค่ะ คุณยายจะพาชม แต่คุณยายอยากได้เสียงนกค่ะ จะเจ็บ ยืนเก็บภาพตรงนี้ก่อน ไปกันค่ะ มีเก้าอี้นั่งพักด้วยนะคะ ตรงนี้ นู่นคุณยายจะออกไปทางโน้นแล้ว ชมสวนตรงนี้ด้วยค่ะ เสียงนก โอ้โห เต็มเลยค่ะ ฟังเสียงนกนะคะ เสียงนกค่ะ เยอะเลย คุณยายขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เสียงนกเพลินเลยค่ะคุณยาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ เก็บภาพดอกไม้สวยๆบริเวณสวน สิริกิติ์ค่ะวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ